ขับกันปากแดงจึงก้อยเฉียบขาด
เห็นไหมโอ๊คในในกล้องเห็นปะอุ้ย
จะจับทำไมตรงเนี้ย
ไม่แต่มันโป๊
ก็อย่าเอามือไปจับตรงนี้
อุ้ยทำไมเป้าใหญ่ขึ้น ตอนนี้ยังถ่ายไม่เสร็จเลยจะสามทุ่มแล้วจะเคอร์ฟิวแล้วลงพรุ่งนี้สามโมงครับผมกูพูดขนาดนี้มึงต้องไต่ทันนะโอ๊ค
อาจมีคำที่ไม่สุภาพและไม่เหมาะสม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่าสองเดือนควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิคุ
นิคุ
Channel วันนี้เราก็ห่างหายจากการทำคลิปไปประมาณสัก สามสี่ อี พี นะฮะเพราะว่าอยากจะแสดงความเสียใจนะให้แก่บิดาของพี่โอ๊คพ่อเพิ่งเสียนะฮะก็เราก็เลยเบรกเบรกไปก่อนนะเพราะว่าโอ๊คคงแบบว่าเศร้าอยู่นะฮะก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับผม
ใช่ ใช่
มึงขี้เกียจถ่ายหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็เห็นแบบโอ๊คเศร้าอยู่ไง
เขี่ยถ่ายว่าเอาจริง
เออ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์นะฮะ
เปลี่ยนเรื่องเลย เปลี่ยนเรื่อง
วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์นะครับทุกคนเป็นแบบว่าเกี่ยวกับ
เป็น
TikTok เพราะว่าเราเคยลงเกี่ยวกับแบบทำ TikTok ยังไงให้เป็นดาวใช่ไหมแต่ทุกวันนี้ผมก็แบบไม่ค่อยได้ลงคลิป
ใช่
TikTok นะฮะวันนี้เราจะมาลองดูว่ากระแสของเราใน
อืม
TikTok เนี่ยยังอยู่ไหมนะฮะวันนั้นเราทำคลิปไปกี่ชั่วโมงวะวันเดียวอ่ะสิบล้านวิวอ่ะไอที่ผมเป็นแบบอย่างเงี้ยหน้าขาวอ่ะขึ้นให้ดู
อืม อืม
So boleh sadar jo, yang pura-pura pom.
วันนี้เราก็จะมาทำมันมีแบบว่าฮิตฮิตอยู่แต่มันฮิตมาสักพักแล้วประมาณอาทิตย์กว่าแล้วเนาะเป็นเพลงของน้องชายสุดที่รักของผมเองนะฮะแจ๊สชวนชื่นนี่เป็นน้องชายสุดที่รักผมเขาเรียกผมพี่ตลอดเพราะว่าผมเท่
โอ้โห
นะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาทำเพลงนี้กันนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ
เดี๋ยวเปิดตัวอย่างให้ดูไหม
นะจ๊ะพ่อเราเรียนตึกไหมอ่ะ
เอาลงมาแล้ว
เออ
โอ้ยพูดเป็นรอบที่เท่าไหร่เนี่ยเป็นรอบที่สิบแล้วมั้งวันเนี้ย
เวอร์ไม่ถึงสี่ห้ารอบเลยไม่ถึง
ถึง
ไม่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 
ถึง หกรอบอะอะ
อ่ะแล้วสิบมาจากไหนอ่ะโอ้โหเกือบเท่า
ไม่ก็นั่นแหละประมาณนั้นอะ
ไม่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 
นิก
ทำไม
กวนตีนอะ
กินเข้าไป
กินอะไร
กินนมอ่ะกินเข้าไป
ไม่ชอบกินอะ
ชอบอะไร
อืมอะไรเลย
<laughs> คือไอคลิปนี้เนี่ยไอตอนแรกเปิดตัวมามันต้องเป็นโทรมๆแบบ feel แบบว่าอาจจะใส่ชุดนอนใส่อะไรอย่างงี้ก่อนนี่เดี๋ยวผมจะเอาชุดอันนี้ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะฮะทุกคนแต่ว่า
มาเปลี่ยนชุดกัน
เปลี่ยนแค่ข้างบนเพราะว่าข้างล่างมันไม่ต้องมึงไม่ต้องถ่ายก็ได้ข้างล่างอ่ะ
จะเน้นทำไมล่ะจะจับทำไม
ฮะ
จะจับทำไมตรงเนี้ย
ไม่แต่มันโป๊
ก็อย่าเอามือไปจับตรงนี้
อุ้ยทำไมเป้าใหญ่ขึ้น พี่พี่ต้องอย่างเงี้ยหนูวะ
เออ
โอ้ยแค่ชุดชุดกู ยังไม่ได้ดูกระจกเลย
ได้แล้ว
แม่งสุพรรณหงส์ต้องเข้ากูละ โอเค แว้นแล้วเสร็จแล้วต่อ ต่อขึ้นมา
อืมได้ไหม เดี๋ยวใหญ่กว่านี้
นี่ก็ใหญ่แล้ว
อ่ะไป
ไปเปลี่ยนชุด นี่ผมเป็นแบบเด็กแว้นไง แบบรถล้มอะไรเงี้ยเนี่ยดูนี่กระดับปะล่ะ นี่ เอามาให้ละ
ต้องมีพัดลมด้วย
มีพัดลมด้วยเพราะอยู่บนมอไซค์ไง
อ๋อ โอ้ยมีทองมีทองแขนเป็นไรแขนเป็นไรแขนเป็นไร
เอาเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว แขนเป็นฟอร์
เอ้ยแขนเจ็บแขนเจ็บ
เอ้ยแขนเจ็บเนี่ยแบบว่ารถล้มมาเป็นแบบเด็กแว้นอะไรเงี้ยปิดม่านไม่ continue แล้วข้างหลังมันจะ continue ไหมวะเนี่ยเดี๋ยวนะแล้วกางเกงอ่ะเอ้ยกางเกงต้องเป็นขาสั้นดิโอ้มันอย่างงี้มันไม่แว้นเปลี่ยนกางเกงก่อน
เออ
รอยที่คอมียัง เห็นไหมโอ้ในในกล้องเห็นปะอุ้ย
ต้องต้องเหมือนเกาะรถอะ ต้องเหมือนเกาะรถอะ พี่พี่ต้องแบบมีแบบ
ได้ไหม
ได้ปะวะเฉยๆปะ
หนูหลุดเฟรมอ่ะหนูต้องขึ้นมาหน่อย
เออ
ได้ไหม นี่ลูกสะลูกสะบ้ากูลามเลยนะ
เฉยๆแล้วปะ
อืมแล้วแต่หนูอะเอาไงก็ได้
ได้หมดอะพี่เลือกเลย
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน จริงๆอะที่เราถ่ายๆมันมีอันได้แล้วเว้ย
อันแรกเลยอะใช่
แต่เราลบไปแล้ว
เออ
เอานะตอนนี้ก็ไอไออันสองเมื่อกี้ถ่ายเสร็จแล้วใช่ป่ะที่เป็นเด็กแว้นอ่ะอันนี้มันจะเป็นแบบว่า feel แบบว่าเป็นชุดแบบว่าเท่ๆหน่อยสวยๆหน่อยตอนนี้รอคุณหญิงเขาลงมาอยู่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะใส่ชุดอะไรลงมานะอ่ากลัวเคอร์ฟิวไหม ก็คือวันนี้ตากล้องของเรากลับมาก็คือเจองานหนักเลยนะฮะถ่ายวันนี้ตอนนี้ยังถ่ายไม่เสร็จเลยจะสามทุ่มแล้วจะเคอร์ฟิวแล้วลงพรุ่งนี้สามโมงครับผมกูพูดขนาดนี้มึงต้องไต่ทันนะโอ๊ค จ้ามา เอาเลยเดี๋ยวโอ๊คกลับไปทัน ได้ไหม <laughs> ได้ไหม
ได้
ได้เลยใช่ป่ะ
เออ
เรียบร้อยครับทุกคนเรียบร้อยครับโอ้เทคเดียวผ่านนะครับ
ใส่ทองขับแว่นปากแดงกินสไปร์เฉียบขาดไว้ ได้แล้ว take เดียวผ่านกลับบ้านได้ไม่มีเคอร์ฟิว
เดี๋ยวเรามารอลุ้นเอาเพราะว่าผมไม่ได้ลง TikTok นะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเตรียมลงกันแล้วนะฮะทุกคนแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปนี้เนี่ย
จะขึ้นหรือไม่
จะลุ่งหรือจะล่วง
หรือจะล่วง
เราดูกันนะฮะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง
ก็แชร์กด subscribe
NICKKU Channel ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม